สวัสดีค่ะ เจี๊ยบค่ะ วันนี้นะคะเจี๊ยบก็จะมีผลิตภัณฑ์นะคะที่เกี่ยวกับการดูแลเกี่ยวกับโรคข้อและกระดูกนะคะสำหรับท่านที่มีปัญหานะคะ อาการปวดข้อปวดหลัง ปวดเอวนะคะ ปวด สะโพกร้าวลงขานะคะ แล้วก็มีอาการแบบกระดูกทับเส้นนะคะ อาการชาตามมือตามเท้านะคะ วันนี้ค่ะเจี๊ยบขอแนะนำนะคะ ดีบูลชนิดผงค่ะ เพราะว่านะคะลูกค้านะคะมากกว่า 100 ท่านนะคะ ที่ใช้แล้วนะคะเห็นผลจริงแล้วก็ มีผลตอบรับดีมากเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยโทรมาแบบขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับดีบุญผงค่ะ ที่สามารถตอบโจทย์ให้กับลูกค้าได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูเคสลูกค้านะคะ ตามคลิปที่เราจะนำเสนอเลยนะคะ สนใจนะคะทักมาตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ
คือเราเป็นนักธุรกิจด้วยทำงานออฟฟิศด้วยมันทำให้เกิดมีปัญหาคอบ่าไหล่เกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นอยู่กี่ปีคะเป็นอยู่นานไหม
อืมค่ะ อันนี้เดี๋ยวขอเล่าอาการที่มันทรมานก่อนนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่า
ค่ะ
ดิฉันเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดตั้งแต่เนี่ยเลยค่ะ คอบ่าไหล่นะคะ
อืม
แล้วก็ร้าวลงแขน
อืม
ซึ่งอาการเนี้ยค่ะ
ค่ะ
วิธีการบำบัดในอดีตนะคะ ก็คือไปตอกเส้นไปดึงคอไปจัดกระดูกนะคะ
โอ้โฮ อืม
แล้วก็นวดเนี่ยสัปดาห์ละ2ครั้ง ครั้งละครึ่งชั่วโมง เขาคิดที่600บาท สัปดาห์หนึ่งคือเฉพาะค่านวดคือ 1,200 นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่าใครที่ไม่เคยเป็นอ่ะมันจะทรมานมากสำหรับอาการที่ปวดคอนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือมันจะมีอาการมึนนะคะ ปวดขึ้นมาออกที่ตาเหมือนคนเป็นไมเกรนนะคะ ถ้าปวดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยขับรถต่อไม่ได้นะคะ ต้องจอดแล้วนอนพักนะคะ ซึ่งมันจะเหมือนถ้าเป็นถึงขั้นหนักคือแทบจะอาเจียนออกมานะคะ อันนี้คืออาการที่
อืม โอ้โฮ
คอกระดูกคอเสื่อมนะคะคือเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับเราตั้งแต่เมื่อไหร่
ค่ะ
แต่ ในอาการที่เราเป็นเนี่ยมันเป็นเยอะขนาดนี้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปเจอนะคะ
ค่ะ
มีเพื่อนนะคะ <laughs> ได้มาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องอัศจรรย์นะคะ คือตัวเองเนี่ย คือมันทรมานทุกวิถีทางนะคะ กินยาคลายเส้น มันจะมีตั้งแต่ยาขยายหลอดเลือด ยาคลายเส้นที่ฉันกินเยอะมากนะคะ เลยต้องมีความรู้สึกว่ากลัวนะคะ กลัวว่าตัวเองเนี่ยจะมีสารตกค้าง
อืม
ก็เลยหันมาพึ่งนะคะ ก็คือพยายามหาดูใน Facebook หรืออะไรที่มันเข้ามา ก็เลยมาเจอตัวนี้นะคะ ก็เลยลองสั่งมาทานดูนะคะ ในชุดแรกนะคะ ก็คือใน1กล่องใน1กล่องแรกนะคะ ก็ทานก็มีอาการรู้สึกว่ามันเบาขึ้นนะคะ เฮ้ย อาการที่มันเคยปวดหัวปวดจากคอขึ้นหัว แล้วก็มาออกที่ตาเนี่ย อาการนั้นเนี่ยมัน มันหายไปนะคะมันหายไปแต่มันก็ยังมาอีกเป็นระยะหลังจากนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยอาการตรงนี้มันดีแล้วแหละเราก็เลยทานต่อเนื่องต่อเนื่องนะคะปัจจุบันนี้ก็ยังทานอยู่แต่เราไม่รู้ว่าอาการที่มันปวดหัวออกที่ตาแล้วบางครั้งเวียนหัวจนกระทั่งเกือบอาเจียนเนี่ยมันหายไปตอนไหนคือเราไม่รู้คืออาการนี้คือไม่มีแล้วจริงๆค่ะณปัจจุบันนี้ทานต่อเนื่องมาเรื่อยๆจนกระทั่งตอนนี้คือทานมาตลอดเป็น
อืม
ปีแล้วค่ะ
ค่ะ
สำหรับ
ใช
ดีบูลผ่งตัวนี้นะคะ
จ้ะ
บอกเลยค่ะถ้าท่านใดที่มีอาการแบบนี้นะคะ ทานเลยค่ะ
โอ
ไม่ต้องเสียดายเงินนะคะเพราะการที่เราไปนวดไปบีบไปเค้นเชื่อไหมคะดิฉันเคยให้ถึงขั้นแบบไม่สะใจต้องให้เขาเหยียบไปที่คอเลยนะคะนั่นคืออาการที่มันปวดและทรมานคุณไม่ใครไม่เป็นนะคะบอกเลยว่าไม่รู้ว่าอาการนั้นอ่ะมันหนักจริงนะคะมันหนักจริงๆนะคะ
้ โอ้โฮ คำพูดนี้ ใช่ อืม
ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลามโดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลามถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่าและมีมูลค่าทางการตลาดสูง
เพราะงั้นเนี่ยต้องขอบคุณดีบู
ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟ. เพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้นสามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อนรวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อมดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extract ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกายรวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น